สอนสด
ส่งหมดแล้วนี่เบาะอีกหมอก็ส่งหมอแล้วกัน
ๆ
นี่ บะ
อ่านี่ครับผมสดๆครับผมทำให้ดูนี่น้องใหม่น้องแม็กนะครับน้องฮะ
อุ้ยพี่อุ้ย
โอ้ยไม่เป็นไร <laughs> แมวครับแมวช่างน้อง น้อง น้องกำลังเต็มที่กับกระเป๋าผมอยู่ อย่าไปคอมพี่นะลูกโอ้หมุนเลงแล้วล่ะ
งั้นถ้าไปมาเนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยนะ
เอ้า โถออกสื่อแล้วด้วย โถ นี่ครับก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับนี่สดๆนะครับน้องแม็กนะครับโนอนาคตไกลของเราน้องแม็กของเรานะครับ
โอ้โหเมื่อกี้เอาเอาเอาแบบหมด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 หวังเลยเอา
สอนตัวต่อตัว เอา แล้วก็มึงไม่พร้อมอะไรเลยแล้วจะส่งอะไรล่ะ มันก็ส่งมือมีมือให้ส่งไหม <laughs> มาโถเอ้ย
ในในมือ
เออนะมือไม่มีคนนะส่งส่งได้นะรูปมือนั่นนะ
ใช่ไหมครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออไม่มีคนนะ
เราก็เอาอันนี้ออกก่อนไหม
ไม่เป็นไรนี่มันเข้าไปหมดแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
เข้าไปรอส่งแล้วเนี่ยแต่ลบออกได้เอากดถัดไป
ยังไม่ขึ้นเลยพี่
กดไม่ได้ครับเราสักครู่อาจจะยังไม่เสร็จ เลื่อนขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันเป็นไงจริงๆมันน่าจะหมดแล้วนะ
นั่นแหละ ผมไป
อืม
เอา
อืม ส่งก็น่าจะได้แล้วนะจริงๆก็
รอนะ
refresh สักทีดิ อ่า ปัญหาจริงทุกอย่างจริงหมดเลยนะครับ ดูแล้วกันนะครับ
เอา
อ่าไปอันนี้น่าจะเข้าระบบไปละไปที่แฟ้มผลงานนี้
อัปโหลด
อัปโหลดอ่าน่าจะอยู่ในนี้ละไม่ไม่ไม่ได้อยู่ตรงอัปโหลดเพราะว่าเราอัปโหลดไปแล้ว
อยู่ในส่งเนื้อหา
เออไป นี่อ่ามาอยู่นี่แล้วนะครับ สิบแปดรูปถูกไหมครับ
สิบแปดรูปถูกถูกครับ
ลองนับอ่าเอาจำได้ด้วยนะครับ เขาจำได้ทุกอย่างยกเว้นความรักเก่าๆเขาทิ้งไปแล้วหมดแล้ว
แล้วลองเราเลือกสองอันนั้นใช่ไหม
ก็ถ้าเหมือนกันก็เนี้ยแล้วแต่แกจะใส่คีย์อะไรเออ
ป๊อก
นี่คือการส่งหน้าเว็บนะครับใหม่ๆ
นี่ keyword
ไหนอ่านนัง keyword ทำไง
ปกติผมทำอย่างนี้
อ่าทำกันเลยทำเลย อ่านี่ครับเป็นเครื่องมือของชัตเตอร์นะครับอ่าเห็นไหม เอ ไอ เก่งมากนะครับค้นหารูปให้เราด้วย
จะเลือกรูปที่มันใกล้เคียงไง
อ่าก็นี่โอ้ อาจารย์แม็กมาเอง เออนะนี่ครับผม อ่าทีนี้ทำยังไง
เพิ่มทั้งหมดเลยครับ
ก็ต้องดูก่อนเพิ่มทั้งหมดก็ได้แล้วก็ติ๊กออกก็ได้
ใช่ไหม
จะค่อยๆติ๊กออกหรือว่าจะค่อยแตะเข้าไปทีละตัวก็ได้
เพิ่มทั้ง
ฝั่งขวาสุดคือ keyword ที่เราเลือกฝั่งซ้ายนี่ที่เขาแนะนำ
อ่า อ่า นี่เพิ่มเพิ่มทั้งหมดเลยเพิ่มทั้งหมด
ได้หมดครับรู้หมดแล้วก็มาดูอีกทีอ่ะกดเข้าไปสิ พูดก็ดูซิว่ามีอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรา ถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ ก็ลบออกได้ ทุลักทุเลจังนะ แต่ ถ้าจะเอาแบบคมก็เอาเลย ไม่รู้ไม่ว่ากัน
อ่ะเราใส่หมดเลยครับ
เอาใส่หมดเลยนะครับ
ลอง
เขาเรียกขี้เกียจเขามีคนขี้เกียจ
<laughs> เปาะ
นะใช้กับสองรายการก็คือ keyword ก็จะมาหมดเลยนะ จะติ๊กออกจะติ๊กเข้าจะบวกเพิ่มอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณส่วนคำอธิบายใส่ได้สองร้อยคำก็พิมพ์เลยครับสองร้อยคำ
พิมพ์ว่าอะไรพี่
สองร้อยพยางค์ เอา keyword มาใส่เป็นเป็นอันนี้
woman อะไรเงี้ยว่าไปใช่ไหม
มันมันมีมัน ในนี้มีอะไรบ้างอ่ามีจะที่เราสดเลยในนี้ในรูปนี้มีอะไรบ้างพี่เริ่มก่อนว่าใครใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรใครก่อนอันแรกใคร
คุณ หมออะ
อ่าหมอมีหมอมีใครอีก
เป็นคนไข้
มีคนไข้ถูกไหมอ่า หมอคนไข้ใครก่อนอ่ะใครคืออะไรหมอ
หมอ
หมอทำใช่ไหม
ใช่
ด็อกเตอร์ถูกไหมอ่า doctor woman doctor doctor woman ได้หมด ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่มีปัญหาครับ
ด็อกเตอร์นี่เขียนอะไรนะพี่
โอ อาร์
T O R
อืม อ่า
ด็อกเตอร์
doctor woman ใช่ไหมล่ะ อ่านี่เป็นการใส่แบบว่า basic พื้นฐานนะครับอ่าหาใครเสร็จแล้วทำอะไร อะไร
เตอร์ woman
woman อันนี้มันสองคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสหรอกอยู่ใน keyword มันละ ทำอะไรนะเขาทำอะไร
วัดความดัน
วัดความดันทีนี้เราไม่รู้ศัพท์ใช่ไหมว่าความดันว่าอะไร เข้า Google Translate นะ นี่จะสอนทำ อืม อันเลยเขียนเลยวัดความดัน
ความดันแล้ว
น่ะ อันนี้มันจะเป็นเครื่องวัดความดันมากกว่าเครื่องวัดความดันลงอันนี้วัดความดันโลหิตใช่ครับเอาสักอัน
นี่นะครับ โลหิต เอาโลหิต
ชอบอันไหนเอานั้น
แล้วก็ copy
น่ะโอเคเยี่ยมไป อ่าโอเคโอ้ยสดสด นี่ อ่าใครทำอะไรละทำอยู่ที่ไหนอะที่ไหนที่ไหนดี โรงพยาบาลไหม
โรงพยาบาลก็ได้
อ่าโรงพยาบาล โรงพยาบาลภาษาอังกฤษว่าไง สระโอไม่ใช่ <laughs> in นะในโรงพยาบาลเนาะอ่า in ใช้คำว่า in แล้วกัน I N
อิน
in โรงพยาบาลว่าไงภาษาอังกฤษ hospital ใช่ไหม
เฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรทำยังไง ทำยังไงก็วัดความดันนะนะ อ่ะอันอันนี้แปลอ่ะลองแปลเป็นไทยดิอ่านที่ตัวเองเขียนเนี่ยแปลเป็นไทยดิ
คุณหมอผู้หญิงกำลังวัดความดัน
อืม
ที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาล
ได้นะครับนะได้
จ ริงๆจริงๆผ่านทำถามว่าผ่านไหมผ่านเพราะว่ามันคำอ่ะมันเกินห้าคำเขาไม่ให้ต่ำกว่าห้าคำ แล้วส่วน keyword ก็เกินไอ้เจ็ดคำก็มีปัญหาสามารถส่งได้ไหมส่งได้ถ้าอยากแฝงแนวเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็อีกทีหนึ่งนะ
อืม
ไอ้ในแอมสต็อกจะจะช่วยได้แต่นี่เอาเป็นเบื้องต้นก่อนนะเอาหมวดหมู่เอาเลือกได้ หนึ่งกับสอง
อันนี้ต้องเป็นอะไรครับ
เป็นอะไรดีลองลองดูดิมันมีอะไรมีคนมีเกี่ยวกับสุขภาพอะไรใช่ไหม
การดูแลสุขภาพเหรอ
อ่าก็ได้เลือกสุขภาพได้ อันนี้ก็แล้วแต่ไม่บังคับจะใส่เป็นคนก็ได้ก็เหมาะเนาะเป็นผู้คนบุคคล มีไหม โอ้ภาษาไทยแล้วก็แปลกๆเนาะ
บุคคล
อ่า เลื่อนลงมามีอะไรไหม อ่า
อันนี้คืออะไรครับ
ตำแหน่งไม่ต้องไม่ใส่ก็ได้
ไม่ต้อง อ๋อ
อ๋อเอ็ม อาร์ เงี้ยก็คือถ้าไม่เห็นหน้าเห็นอะไรคือไม่ต้องใส่ก็ได้แต่จริงๆควรใส่นะแต่ก็อันนี้น้องยังไม่ได้ทำ เอ็ม อาร์ ให้ถูกต้อง ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เลยเลื่อนเลื่อนดูก่อนมวลเช็คความถูกต้องให้หมดอ่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แล้วก็กดส่ง
ไอ้ข้างบนนี้ไม่ต้องติ๊กนะเพราะว่าตรงนี้ก็คือภาพประกอบคือพวก illust พวก ไฟล์ที่สร้างจากคอมพิวเตอร์ส่วนตัวนี้เป็นภาพข่าวหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องติ๊กก็เป็นเชิงพาณิชย์อันนี้เป็นภาพถ่ายกับเชิงพาณิชย์ใช่ไหมมีแค่นี้มันไม่เห็นมันหลายๆอย่างมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อ๋อ ครับ
ก็เลื่อนลงมา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าถ้าไม่แน่เป็นมาก็เสร็จแล้ว
ส่งเลย
จะส่งแล้วบอบออีกแล้วบอ
บอก
นี่จากตัวนี้นะลดเลยสิบหกมันจะไปนู่นสองติ๊กตรงตองรอดำเนินการดิ นี่มันจะมาอยู่ช่วงนี้แล้วก็รอเราก็ตรวจติ๊กดูติ๊กดูดิสามารถติ๊กดูได้รายละเอียดต่างๆอืม ถ้าแบบเฮ้ยพลาดบางนั่นนี่นู่นสามารถกดลบได้และอัพใหม่ได้
อ๋อ
เออถ้าเรา เห็นแล้วว่ามันมีปัญหาผิดอะไรต่างๆนานา แต่นี่ก็ต้องเสี่ยงดูนะบางที เอ ไอ อาจจะตรวจจับว่าเฮ้ยมันมีคนนะคุณทำไม่ใส่ไม่ใส่ เอ็ม อาร์ ก็เป็นไปได้แต่ส่วนใหญ่ถ้ามือใกล้ๆก็ไม่โดนเท่าไหร่ อืมเช็คพวกโลโก้อะไรเรียบร้อยก็ไม่มีปัญหา อ่ะเดี๋ยวอัพลบผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับบุย
ครับ
ครับโอ้สดสดก็สดสด
เร็วจัด
นี่ครับ สอนจริงๆนี่ตัวจริงนะครับไม่ใช่สอนปลอมๆนี่เป็นไงน้องแม็กเราสู้ๆเป็นกำลังใจให้น้องแม็กด้วยครับน้องแม็กโบกมือสู้ๆเย้ <laughs> อะไรวะ โอ้